ค่ะ เราก็จะมาดูการทำงานแบบวนรอบหรือ loop นะคะ ซึ่งแสดงผลของสูตรคูณที่วนรอบโดยใช้ for next นะคะ เราก็จะเข้าไปที่โปรแกรม Visual Basic แล้วดับเบิลคลิกที่โปรเจกต์นะคะ แล้วเราก็จะมาเปลี่ยนชื่อที่ name เป็นคำว่า for next นะคะ เมื่อเราพิมพ์ชื่อเสร็จแล้ว เราก็มาคลิกที่ปุ่มโอเคค่ะ เราจะสร้าง button ขึ้นมาบนฟอร์ม 1 button นะคะ และ list box ขึ้นมา 1 list box ค่ะ Label 2 Label ค่ะ และ Text Box อีก 2 Text Box นะคะ เราจะเปลี่ยนชื่อ button 1เป็นคำว่าคำนวณนะคะ เปลี่ยน Label 1เป็นคำว่าแม่สูตรคูณค่ะ และ Label 2เป็นคำว่าวนรอบค่ะ เมื่อเราเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วเราก็จะมาดับเบิลคลิกที่ปุ่มคำนวณนะคะ เพื่อเขียนโค้ดค่ะ ค่ะ โค้ดเราจะสร้างตัวแปรขึ้นมา 3 ตัวแปรนะคะ โดยให้ตัวแปร k รับค่ามาจาก text box 1 ค่ะ และตัวแปร c รับค่าจาก text box 2 นะคะ เราจะใช้คำสั่งในการวนรอบโดยใช้ for next ค่ะ ซึ่งเราจะมาลองรันโปรแกรมดูนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือการทำงานแบบวนรอบของ for next.